กลิ่น musky นะครับที่จะล้อๆกับความเป็นกลิ่นกายที่สะอาดสะอาด มันยั่วเย้มากๆ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ ODDeparfum น้ำหอมอะไรดีอ๊อดครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงน้ำหอม niche ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นน้ำหอมที่โด่งดังมากนะครับ เป็นน้ำหอมที่แปลกที่ว่าแปลกเนี่ยเพราะว่าเริ่มเดิมทีตั้งต้นเลยเนี่ยน้ำหอมตัวนี้ทำออกมาเพื่อจะเลียนแบบกลิ่นของนิตยสารนะครับผมแต่ทำไปทำมาเนี่ยน้ำหอมตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรที่แบบฮิตมากนะครับแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยกลิ่นเนี่ยมันดมใกล้ๆแล้วมันยั่วเยมากเลยทีเดียว แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แปลกนะครับก็คือน้ำหอมตัวนี้เนี่ยคนฉีดบางทีไม่ได้กลิ่นแต่ว่าคนที่ได้กลิ่นคือคนที่ไม่ได้ฉีดคือคนที่อยู่รอบๆข้างเรานั่นเองนะครับผมหลายคนบอกว่ามันหอมมากมันแบบมันน่าซุกน่าไซเหลือเกินนะครับน้ำหอมตัวนั้นก็คือ นี่ Another 13 นะครับผมจากบ้าน lelabo นั่นเองครับ Another 13 นั้นถูกวางจำหน่ายครั้งแรกนะครับในปี 2010 นะครับเป็นการ collaboration กันระหว่าง lelabo นะครับกับแมกกาซีนที่ชื่อว่า Another นั่นเองครับผม ส่วนตัวเลข 13 ที่อยู่ในกลิ่นน้ำหอมนะครับไม่ใช่เลขนำโชคนะครับแต่ว่าเป็นตัวเลขของส่วนผสมหรือว่า ingredient ของน้ำหอมกลิ่นนี้ครับซึ่งตัวเลขนะครับก็จะปรากฏอยู่ในน้ำหอมทุกกลิ่นของ lelabo นะครับจำนวนตัวเลขก็จะแตกต่างกันไปแสดงให้เห็นถึงส่วนผสมหรือว่า ingredient ที่แตกต่างกันในน้ำหอมแต่ละกลิ่นครับ Another 13 นั้นถูกปรุงโดยคุณนาตาลีโลซงนะครับซึ่งคนนี้เป็นนักปรุงผู้หญิงที่ชื่อดังที่สุดคนหนึ่งของโลกใบนี้เลยทีเดียวเธอปรุงน้ำหอมตัวดังๆของโลกมาแล้วมากมายครับ แนวกลิ่นของ Another 13 นั้นจะเรียกว่าเป็นแนว musky นะครับที่ล้อๆกับความเป็นกลิ่นกายสะอาดสะอาดของคนเรานะครับและก็แทรกด้วยความล้อเลียนกับกลิ่นของกระดาษก็ต้องมีความเป็น woody ไม้กระดาษกระดาษอยู่ในนี้ด้วยครับการกระจายตัวของน้ำหอมตัวนี้ไม่ได้กระจายตัวรุนแรงนะครับแต่ว่าเป็นการกระจายที่ออกไปในแนวระยะใกล้ประชิดตัวนะครับเน้นการต้องเข้ามาใกล้มาสูดมาดมนิดนึงนะครับถึงจะได้กลิ่นนะครับผม และก็ความยั่วเย้ก็มาจากตรงนี้นี่แหละครับคือต้องเข้ามาดมใกล้ๆนิดนึงนะครับถึงจะได้กลิ่นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นความยั่วเย้ไปในตัว และจากน้ำหอมทุกตัวที่มีอยู่ในกลุ่เชื่อไหมครับว่า Another 13 ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในน้ำหอมที่ฉีดแล้วมีคนถามมีคนเข้ามาชมมากที่สุดนะครับว่า ฉีดกลิ่นอะไรหอมจะมีคนเข้ามาถามแทบทุกครั้งที่ฉีดน้ำหอมตัวนี้นะครับครั้งหนึ่งนะครับเคยไปฉีดไปเที่ยวกลางคืนนะครับมีคนเข้ามาแบบ ขอแบบขอดมใกล้ๆอ่ะแล้วก็ถามว่าฉีดน้ำหอมตัวไหนหอมจังเลยอะไรประมาณนี้เลยทีเดียวโหโคตรเวอร์ซึ่งก็แปลกนะครับที่น้ำหอมตัวนี้จริงๆมันก็ไม่ได้แบบหวานแบบหวานเหมือนน้ำหอม สายยั่วตัวอื่นๆเลยนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าความที่มันต้องดมใกล้ๆ มันมีความแบบ คล้ายๆผิวคนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้มันถูกตีความไปว่าแบบเป็นน้ำหอมที่พลังดึงดูดทางเพศมีความยั่วนั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยน้ำหอมตัวนี้เนี่ยใช้ได้ จริงๆแล้วเนี่ยน้ำหอมตัวนี้ใช้ได้ในหลาย จริงๆแล้วเนี่ยน้ำหอมตัวนี้ใช้ได้ในหลายโอกาสนะครับ ไม่ใช่แค่ยั่วอย่างเดียว จะใส่ไปฉีดทำงานจะฉีดโอ้ย จะฉีดไปใส่ทำงาน จะฉีดไปเดินห้าง จะฉีดไปเรียนก็ได้หมดเลยครับ ความติดทนบนตัวผมเนี่ยต้องถือว่าค่อนข้างทนนะครับ 8-10 ชั่วโมงบนผิวผม การกระจายตัวไม่ได้รุนแรงมาก แล้วก็ ยิ่งตอนที่เขากลายเป็น dry down เป็นกลิ่นติดผิวเนี่ย ผมชอบความนัว ผิวกายเราตรงนั้นมากเลยครับ อย่างที่บอกแล้วครับว่าน้ำหอมตัวนี้เนี่ย กระจายตัวค่อนข้างจะอยู่ในระยะประชิด ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นจุดด้อย แต่สำหรับผมมองว่าไม่ใช่ปัญหา และตอนนี้ Another 13 ค่อนข้างจะเป็นกลิ่นที่ฮิตมากนะครับ จากที่เป็น niche เนี่ยค่อนข้างจะ ขยายตัวเป็นวงกว้าง เรียกว่ากลายเป็น mass ไปแล้วนะครับ มีกลิ่นที่เป็น dupe เป็นโคลนออกมามากมาย แต่ยังไงรักแล้วก็รักเลยนะครับผม เป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมชอบที่สุดตลอดกาลเลยครับ Le Labo Another 13 ครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และก็ติดตามช่อง ODDeParfum กันต่อไปนะครับ มีคลิปใหม่มาเรื่อยๆ ก็จะได้แจ้งกันให้รู้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ